จะมีกี่ครั้งได้ทำแบบนี้ ก็บ่อยนะ แต่พูดถึงว่าในหนึ่งปี ฝนก็ตก วิวก็เจ๋ง คนก็ไม่มี ฝนก็ตก นี่เห็นไหม ไม่รู้เห็นฝนไหมเนี่ย ประมาณนี้ ขอดื่มด่ำ ขอดื่มด่ำ ขอเวลาดำดิ่ง สู่ธรรมชาติ อันงดงาม น้ำใสมาก น้ำใสมาก แต่ที่พื้นมันก็จะขุ่นๆหน่อยนะ อืม เพราะว่ามันไม่มีใครเคย มันก็คงมีแหละ แต่คงน้อยมาก แค่นี้ก่อน